มามาเกือบมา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 ลงมา อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ป่าเนาะ มาป่ามื้อนี้ สิพาไปหาหน่อไม้เนาะหลังจาก ออกจากสวนแล้ว ตอนนี้อยู่ในห้วย มืดมันมืดแต่ว่าบ้านคำดอกมันหัดมืดมันฝนตก ฝนตกลิ้น สิพาไปรอหาหน่อไม้ พอบานว่าอยากหน่อไม้ว่าซั่น ข่อยก็แห้งหาหน่อไม้บ่เป็นก็เลยสิพามาเลาะ พามาเลาะเบิ่งเนาะว่าสิได้อยู่บ่ ว่าสิพอหยังแน่ ป้าป้าจ้า ไปรอเบิ่งหอดหวยแล้วตอนนี้แถวหวยหก อยู่ในหวยฝนตกน้ำมันก็เลยหลาย แต่ว่าน้ำยังดำอยู่ จักหน่อยปลาก็ขึ้นมาไข่ดอก น้ำดำ ในลำหวย สิมาหาหน่อไม้โจด จักสิได้บ่ได้ละหน่อไม้โจดก็ได้ ก็แหงหาบ่ค่อยเป็นเนาะ อาจจะไปรอเบิ่งจ้ะ เห็นแต่แหนงมันนี่แล้วหน่อยๆนี่แหน่นี่ หน่อยก็เอา เพราะว่ายานบ่ได้ <laughs> ยานบ่ได้ ยานบ่ได้ หน่อยก็เอา โอ้มีละแหนงหนึ่ง <coughs> โอ้โอ้ไม่ดีตาละ มาเด้อมาเด้อมาเด้อไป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  วันนี้สิพามาหลอบปลาอีกได้อนี่มื้อนี้จ้ะ วันนี้พามาหาหน่อไม้ไฟ หลังจากทริปก่อนเนาะพาไปหลอบเบิ่งหน่อไม้บงหน่อไม้หวย นี่หน่อไม้ไฟจ้ะ นี่หน่อไม้ไฟมันสิ มันสิอยู่ไกลๆภูเขาส่วนมากเขาก็สิจูดเนาะเขาจูดแล้วมันก็สิออกนี่มันก็สิเป็นตอแบบนี้นี่จ้ะ เขาก็สิมาหาเลาะเบิ่ง ว่ามันมีบอ โอ้นี่ได้สองอันสามแหนงสี่แหนง โอ้หาแหนงหกแหนง เอา เอากระตาไปก่อน กระตาคอยกระท่านสมัยขนาดได้ใส่เข่ง ของเข่งเข่งมันแต่เสียบมัน อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งแหนงหน่อย เออ <laughs> หก โอ้ ของ นี่จะแหนงมัน เห็นบ่ นี่แหนงมัน มันสิแสบมันสิเออ มันก็สิเป็นวิถีชาวบ้าน เห็นไหมจ๊ะนี่ หน่อไม้ไฟเฮินหน่อไม้ไฟ วิถีชาวบ้านที่มันที่เฮา มีมาแต่ก่อน บ่ได้มีหน่อไม้ปลูกคือแต่ คือเดี๋ยวนี้ได้อจ้ะ นี่แหนงมัน โอ้น้ำจับ ตัวนี้ <coughs> เขามาไก่หน้าเข้าเจ้าละ อืมจะแหนงมัน แหนงหนึ่ง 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 มันหก เดี๋ยวแหนงหนึ่งทางนี้เอาบุบด ทำการโยนลงไป เล่งซะก่อน <laughs> ทีมกูถือกระตา ห้าโบแมนหนักแม่นเนาะเออ หาไปผู้เดียวสละเอ้ย เห็นอีกแล้วนอนนี่ นอนนี่นอนนี่ นอนนี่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  นี่ โอ้คือหกแค่ <coughs> มีอีกแล้ว บ่อยากไปไกล เดี๋ยวหลายแหนงเติบแล้ว นี่จะได้ละ น้องไฟไม่ไฟน้องไม่ไฟตัวนี้ น้องกระตา แต่ว่ายามนี่ก็สิเป็นหน่อไม้ปลูกที่เขาจะปลูกออกขายแต่วันนี้เอามาหามาหาหน่อไม้ไฟ โอ้โอ้ กระตาข่อยเออคุณได้หลายเติบแล้วไปจ้ะ ไปรอเบิ่ง รอเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ก็มีเยอะมีบ่หลาย พอได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ ก้อนหน่อไม้ แต่ว่าบางกอก็บ่มีคนหาก่อน ถ้ามาที่หลัง ก้อนนี่นะสิมี ก้อนกอใหญ่โอมีอยู่ เห็นบ่ นี่แหละแหนงหน่อไม้ไฟ มันสิเกิดจากกอโจดแต่ว่าเขาบ่ได้เอิ้นว่าหน่อไม้โจดยามนี้เขาเอิ้นว่าหน่อไม้ไฟ เอิ้นว่าหน่อไม้ไฟเพราะว่าถือไฟ ถือไฟจูแล้วก็พอดีฝนตกใส่ก็สิเกิดหน่อไม้ ก็เลยเอิ้นว่าหน่อไม้ไฟ อ้าวจ้ามื้อนี้ก็มีซ้ำนี่ละจ้าพามาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไฟเนาะ เดี๋ยวมือใหม่สิพาไปเลาะทางไม้ต่อ ก็ซ้ำไปเข้าสวน จ้าก็อย่าลืมกดติดตามหากว่าสอบ หากว่าอันนี้เบิ่งแล้วเออเป็นตะเบิงอยากให้ภาพไปเฮ็ดหยังก็บอกด้วยจ้าสิพาไปเบิ่ง เพราะว่าฝีนี้มันอยู่โซน โซนภูเขาโซนอันนี้เลย ติดเขา ม่วนอยู่จ้า อยู่ไก่ภูเขา ได้หลายเติบแล้ว ตอนแม่ก่อนนะจ้ามื้อนี้ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ ไปจ้าสิพาเมื่อละได้บานี่จ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ